เกลคะ
เกลเกลตกนา นั่งดีๆ
คือจับตรงนี้อยู่ คือจับตรงนี้อยู่อะไร
ฮะ
คือจับตรงนี้อยู่อ่ะน้ำหก
จะ <laughs> โอเค
น้ำหกท่าเลย
ต้องปากกว้างๆที่อยู่ให้ไอไปเนี่ยมันปากแคบมันแช่แปรงไม่ได้
ก็อะไรก็ได้ที่อยู่จะแช่อยู่ก็เอาไปที่บ้านเยอะเออ่
เออไอก็เอาแก้วแช
อ่ะวันนี้ยายจะออเดอร์อะไรคะ
ออเดอร์สิ่งที่อร่อย
เกลแม่หยิบของไม่ได้เกลลงมานั่งเก้าอี้ เดี๋ยวเหอะ
อันนี้อะไร อะไรนะ
ตัวสีเขียวแต่ก่อนมันไม่
เครื่องตี
ไม่ใช่ไม่ใช่
บอกตัว secret
secret ตัว secret อืม โอ้ตุนไว้เยอะมาก
แม่ก็อยากให้แม่เปลี่ยนลายตลอดเลย
แม่มีแค่สองสามอันเกลแม่ชงทุกวันมันก็เท่านั้นแหละ
อันที่หก อันที่เจ็ดอ่ะแม่มีอันที่หนึ่งอ่ะ แม่มีอันที่สองอ่ะ
แม่มีเยอะ
แม่มีอันที่สามแม่
ยุอยากรู้ยุก็มาดู ว่ายายทำอะไร
พี่น้อยแคสเปอร์จะชอบนะแม่
อืม
ที่บ้านยายก็มี
อะไรบ้านยายมีอะไร
ผีน้อยแคสเปอร์มีไหม
ฮะ
ผีน้อยแคสเปอร์
อ๋อเมื่อก่อนยายมีแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว
ทำไมอ๋อ
เพราะไม่มีเด็ก
ไปเลยห้าอันจะได้เร็ว
เขาเป็นเพื่อนกับเด็ก
แล้วผีกระสือมาไหม
เอาล่วง อะไรนะ
แล้วผีกระสือมาไหมไปไหม
พี่ก็ซื้อนั่นเหรอยายบอกว่าไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวเกลมาเดี๋ยวเกลกลัว
แล้วแล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ
ตัวไหน
อีกตัวหนึ่งอะที่ยายเอาให้ดู
ตัวไหน
ยายมีผีคอยาวด้วย
อ๋ออันนั้นเขาก็ไม่อยู่แล้วเขาไม่มีเขารู้ว่ายายไม่กลัวเขาก็ไม่อยู่แล้ว
ไปได้ไหมอ่ะ
ให้ยายขยับเก้าอี้ โอเครอแป๊บนึง
ทำได้ไหม
ๆดูได้ค่ะแต่ว่าอย่า เกะกะคุณแม่ค่ะ
เมื่อกี้ตอนคนแม่ตอน
มาแล้วมาแล้วเกียวมาแล้ว เนี่ย
แมคคาเดเมียแก้วแก้วพูด
แมคคาเดเมีย
โอเคถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวจะให้เดี๋ยว
โอ้พิธีเยอะนะคะฉันงานยุ่งฉันทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก
อะไรเห็นตัดวันละเป็นสี่ห้าคลิป
เอ้าก็ฉันไม่ทำคลิปเนาะ
เป็นนี่ฉันจะทำคลิปเหมือนกัน
ไอ้คลิปนี้ยาวมากกว่าจะได้นะ กว่าจะเสร็จนะที่ฉันกินที่ฉันไม่ช่างหรอกกะเอา
ไม่ได้ อยู่ไม่มีทางเดาถูก
เดาได้เราตักเรารู้มือเรา เออเราประมาณเอ้ด้วยตา แล้วก็มืออุปกรณ์เยอะมาก ของคุณใส่ลูกกลิ้งเยอะมาก เออแปรงนี้ดี ที่อยู่ให้แอบไปไม่ค่อยดี
ฉันมีอันนี้อันเดียวค่ะเสียใจด้วย
ไปเอามาจากไหน
มีคนให้มาค่ะ
แป้งนี้ มันดูแข็งแรงนะจ๊ะ
ไผ่ดำค่ะอันนี้อันเกือบสองพันนะคะ
ไผ่ดำนี่คือไผ่แก่ใช่ไหม
มัน
มันแก่จัดมันก็ดำสิไผ่
ไม่รู้ว่ามันเป็นที่สายพันธุ์อ่ะ
หรือว่าสายพันธุ์ โอเค
ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่า สังเกตว่า มันจะแข็งแรง แต่มันก็จะมีไข่ดำบางอันที่ซื้อมาก็เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ไม่เหมือน นะ
นะดู
อันเนี้ยคือแบบ
อันนี้ก็ไม่เหมือน เออ ดูมันแน่นหนาแข็งแรงดี
แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องกดใหญ่ มันไม่ต้อง ไม่ต้องกดน้ำหนักขนาดนั้นเนี่ยมันก็ฟูแล้วอะ
โอเค
มันใช้ที่ข้อมือไม่ใช่ว่า
โอเค ต้องทีต้องแข็งแรง มันเข้มข้นมากคุณใส่ไปกี่กรัมเนี่ย